ใจจริงคืออยาก
ยังพ่อใหญ่
โดนไปก็จะได้โกโก้กินครับ
เอาผมเป็นพ่อใหญ่เขียวบ่นี่
มาบอครับมาบังสวนก็คือว่า
อ๋อคนดูแลสวนหมด
ครับผมมาดูแลสวน
เอาหลังจากที่ลงต้นชะอมไปสัก200ต้น
แม่นครับ
ครับตอนนี้เห็นผลงานแล้ว
เทียกอาทิตย์เนี่ย
ผมงามกำลังออกครับโอ้อีก 2-3 เดือนผมจะเก็บผลผลิตได้
วะ
ครับอยู่ครับครับอยู่
อันนี้
คือว่า
2 อาทิตย์ได้หรือยังนี่2 อาทิตย์หรือได้3 อาทิตย์แล้ว
ประมาณ3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์
อ๋อ
3 อาทิตย์ ปลูกหน้านี่ใหญ่ไว้ครับ
ที่หน้าฝนมันเฮ็ดให้งามครับงาม
ถือหน้าฝนดินมันชุ่มน้ำซ้ำ
มะละกอครับโอ้
อ๋อมีมะกอพร้อม
ผมก็ ภูมิใจมะละกออีก
อันนี้ต้นหยัง
ทุเรียนทุเรียนครับ
อันนี้ทุเรียนครับทุเรียน
ทุเรียนครับที่เขาว่าปลูกยากๆครับตอนนี้สิปลูกไปเบิ้งครับ
โอ้ เออพันธุ์ปลาจีนบ่
หลังจากถือเขาตัวมาโดน
พันธุ์ใดพันธุ์ใดเนี่ย
แต่ว่า เขาว่าอย่างก่อน
หมอนทองนะครับประมาณอีก 3 ปีมีหน่วยครับตัวนี้
ทอง เออ
เขาบอกทุเรียนนี่ต้องหัน ใบเฮแดดบ่ สิบ่มีสิทธิ์ตายเลย
เนี่ยตอนนี้ละ
ปลูกจากต้นสอง
ถ้าหัน
ปลูกได้ประมาณสัก3 อาทิตย์เท่านั้นนะครับ
โอ้เขียวเขียวแล้ว
งามเลยครับ ใบตอยอดตลอดเลยครับ
สอง มีตะไคร้พร้อม
ตะไคร้ครับตะไคร้ตัวนี้ตะไคร้
อืม
กินดีครับกินแห้งครับตะไคร้แดงครับ
อืม ดับข้าวได้ดี
รับข้าวได้ดีเลยครับ
อ้าวต้นนี้คือ
ก็เป็นยังครับ
โวยแล้วต้นนี้
อย่างเงี้ยมันหลบ
เดี๋ยวมันตั้งเองครับ
อืม
เกษตรผสมผสานครับ
<laughs> มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะตอนนั้นยังบ่มียอดเลยตอนนั้น
ผมมียอดเลย
ก็ตอน เร็วๆเอาลงดิน รอดทุกต้น
3 อาทิตย์นั่นนะ
200ต้นมันอยู่นี่
200 ต้น
200ปลูกในแปลงโกโก้
โกโก้ก็เกิดทุกต้น คือกัน เออ
อิหยังอ่ะ
ตรงนั้นละไฟไผ่อะ ไฟวะ
แต่มีอินทผลัมนำบ่
เมื่อวานก็ยังเห็นวะ
มันเป็นเขียวใหญ่หรือเปล่า
ขุดป่ะ
มีคนลักไปแล้วป่ะ
ต้องใช้เราขุดว่ะ
หาแล้วก็ใหญ่ มันมีต้น
เออ
มันใหญ่อินทผลัมอยู่ที่
เออ
สงสัยเราใหญ่ป่ะ ใหญ่ไปไปไหนเนาะ
เดี๋ยวไปเอาไอ้ต้นหนึ่ง
นี่ก็ต้นมะฮุ่ง
อินทผลัมมันก็เกิดอยู่เลย
ต้นมะฮุ่งเอ้า
เสียบ
ลำไยก็มีบ่
แม่นครับแม่น
โอ้
คือเสียบไว้มันเกิดขึ้นมาก็เลยเอามาลงไว้ซื่อๆครับ
ใส่กันหมด นี่ต้นมะฮุ่งเนาะ
มันก็มีเกิดแน่ตายแน่
อันนี้
คือเขาเฮ็ดไว้หลายไว้ก่อน
ต้นยังวะ
ฮะ
นี่
ต้น
มะปราง
มะปราง
มะยงชิด
เออมะยงชิด
ครับ2 ต้น3 ต้นครับ
มันก็สิคล้ายๆกันมะปรางเนาะ
ครับปีหน้าก็ได้ลูกแล้ว เดี๋ยวจะทำลูกให้ดู ตอนนี้มันอาจจะชิดระยะชิดไปวะ
อืมงำกันแล้ว ต้องตัดน้ำเลยนะ
ตกแต่งกิ่ง
แต่ยังบ่ออกหมากนี่เบิ่ง
เดี๋ยวต้องตอนกิ่งออกเนาะหาไปปลูกไหม
มันแตกต่างจากมะปรางอย่างใดมะยงชิด
มันสิมีรสชาติว่าสดชาติหวานกว่า
ว่าใหญ่กว่าบ่
ใหญ่กว่าหรือจังใดซ้อทอกันนะมั้ง
มะยงชิดใหญ่กว่ามะปราง เขาว่าไอ้ ใหญ่กว่านะ
รสชาติสิออกหวาน มะปรางมันจะมีออกหวานเปรี้ยว
อืม
แต่ลูกใหญ่คือกัน
แต่ปลาจีนนี่
แต่ตระกูลเดียวกันเลยล่ะครับสามารถต่อกิ่งทาบกิ่งได้คือกัน
แต่ปลาจีนนี่ส่วนมากมีมะยงชิดเนาะหลาย
ที่ว่าเขาเล่าลือ
คำล่ำลือนะ
แต่ว่าปลูกแล้วบ่ค่อยได้กินปานใดครับบ่ค่อยเป็นหมากเพราะว่า ต้นเขาต้องการ
เจอ
อากาศหนาวครับท่านมีอากาศหนาวแซม
มาเบิ่งได้ครับ
ยังอ่ะ
ไหนไหน
ฮะ
บึ้งอ่ะ
หูบึง
เอาหูเบิ่งอีกแล้ว
นี่ครับนี่หูบึงครับ
ยังอยู่บ่
ขอเลขตัวล่ะ
ฮะจอย
ก็คือ
โอ้
โอ้ยังบ่ออกนั่นน่ะ
เดี๋ยวใกล้วันที่หนึ่งนี่มันหันออกทางตะเวนออกพอดีเลยผมต้องมา
โอ้โหตัวใหญ่เว้ย
เย้ยผมบ่ขุดครับผมสิเอาเลขครับ
เออซ้ำกันกับ ซ้ำกันกับหูที่เฮาขุดตอนนั้น
ตัวที่เห็นเมื่อนั้นป่ะ
เออซ้ำกันหูแบบนี้แหละ
ไหนอีกหูหนึ่ง
อยู่เดียวนี่ละ
เอา
หูบึ้งหูบึ้ง
โอ้
ว่าง่ายๆกะแมงมุมแมงมุมยักษ์
แมงมุม
เนาะ
ยักษ์ความงามของมันก็เป็นแต่เลี้ยงอยู่ดิ
โอ้
แมงมุมยักษ์ตัวสีดำๆ
มะเขืออยู่นี่
เยอะหนึ่งเนาะ
มะเขือไอ้
เยอะที่หนึ่ง
ที่เอามาเกลือเปาะ
มาจากไหน
มูให้มา
เยอะกว่าขึ้นหน่อยบ่
จักหน่อยใหญ่น่าจะใหญ่มั้ง
เลิกงานมากะมา ย่างเบิ่งเลาะเบิ่งสวน
โอ้โห
เกษตรผสมผสาน
เกษตรผสมผสาน
ผสมหลายคนเฮ็ด
<laughs> หลายความคิดช่วยกันนะ
บางคนก็อยาก
เออ
ผสมผสานนะครับ
เออ
ก็ได้เก็บกินน้ำกัน
ครับ อันหลอดมากก็คือแหล่งอาหารอย่างหนึ่งนะครับที่เราสามารถ
เออ โอ้ย
กินได้ไปหลายมื้อคือกันนะครับ
น้ำบ่นี่
อุ้ยน้ำปูนตัวนี้
ห้อยปูนตัวนี่ โอ้เทสินี่อันนั้นหมดแล้วแข็งแล้ว
เดี๋ยวอีกจักน้อยก็คือถ้าต้นไม้งามแล้วก็สิเปิดเป็นสนามกอล์ฟครับนี่ครับ
เออแม่น
ครับนี่ก็คือลูกกอล์ฟ
ใส่ อ๋อเป็นสนามกอล์ฟเดี๋ยวรอให้มัน สนาม
พื้นที่ไว้
สนามหญ้างามๆเลยเนาะ
เหมาะเหมาะครับเหมาะ
นี่กะเพรานะครับพี่น้องเป็นกะเพราตอนนี้ปลูกแบบกะเพราพี่นะครับ
เออ อืม อ่า
กะเพราก็สิเป็นกะเพราหลาย ต้นอยู่แน่นะครับ
มีกะเพราพร้อม
พอต่ำกว่าเกือบ400ต้นนะครับนี่ที่นี่ปลูกไว้ครับ
อืม
เก็บส่งตลาดได้
เก็บส่งตลาดเก็บกินเก็บขายแค่แล้วแต่นะครับ
อันนี้เพิ่งลง
โอ้ทางตลาดไทยเขาสั่งมา
ตลาดไทยก็สั่ง
ตลาดไทยหมดเลย
ตลาดไทยก็สั่งหลายวะ
ส่งตลาดไทยนะ
เราว่าเลย
ช่วงมันขาดแคลนก็ทางตลาดไทยเขาสั่งมาก็ต้องเอาไปส่งเขาครับ
ครับอันนี้ก็ตะไคร้พร้อมนะครับตะไคร้หยวกครับ
ตอนนี้ เพิ่งลงไปเนาะมันยังบ่งาม
ที่ว่า
กำลังรัดตัวครับ
หมูข้าเจ้ามักกินครับ
อืม
มักใส่ตะไคร้หยวกเดี๋ยวนี้ครับพี่ครับ
มันยังบ่ติด
ประมาณ สองแปลงไอ้สองสองแถว
มันยังบ่ติดเนาะยังก็เลยยังบ่งามปานใด
แม่นครับแม่นเพิ่งลงไป
เดี๋ยวมันติดก่อน
ก็ถือนี่จะอีกสัก
เพิ่งลงไป 2-3มื้อ
แต่อีกจักหน่อยประมาณสักอาทิตย์2 อาทิตย์ก็สิดีกว่านี้ละครับ
เอ้าอีหยังนี่ต้นหมัก
โอ้ ใช่ครับ
ต้นหมักหมักบวบบ่หรือต้นหมัก
นี่บวบหอมครับ
อ๋อบวบ
ปลูกกินยอดก็ได้ครับปลูกแบบเฮ็ดแนวนี้ก็ได้ครับเฮ็ดง่ายๆ
อ๋อเอาสลามมาให้มันนะ
เฮ็ดง่ายๆคัน
คือบ่ซักไอ้ตั้งขึ้นนะ
ก็คันว่าตั้งขึ้นก็สิดีนี่เขาสิเอายอดครับ
อ๋อเอายอด
ก็ปลูกเอายอด
ถ้าบ่ตั้งมันบ่เป็นหมากเลยนี่
โอ้มะเขือก็หลายเลย
อ๋อเขือเปราะ
สงสัยสิคือเขือบักยาว ปลูกยาวๆ
มีหยัง อัปเดต
นี่
ฮะ
เบิ่งต้นมะกอกมันขึ้นเองไงงามขนาดเลยครับฮอลแลนด์ครับ ลูกก็งามหน่วยก็งามครับ
คืออยู่ในดงคักแท้
นี่ครับ
จะยังบ่เป็นหมาก
หมากแล้วเป็นกำลังเป็นหมากพันธุ์ดีพร้อมครับ
โอ้พันธุ์ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ แล้วก็ต้นกระเทย
กินสุกบ่ฮอลแลนด์
กินสุกครับกินดิบก็ได้ครับ
อืม
แล้วการเฮ็ดกับข้าวพวก แกงส้มแกงหยังนะครับ
แซ่บ
แซ่บครับเพราะว่ามันบ่เละปานใดครับ
เนื้อมันหลาย
เนื้อก็หลายเนื้อหนา
แข็ง
กัน ยามเฮ็ดส้มตำตอนเฮิมๆก็ดีครับ รสชาติสิออกหวานมัน
อืม ถือว่าถ้ามัน อิหยังอะน่ะ
มันหยัง
นี่แหละมันตัวนี้แหละที่อยู่บ้านลุงดิดอะไอ้ ไฮลุงดิดอะเกาะต้นมันขนาดเลยวะ
มันที่มันเป็นสีม่วงๆบ่
จัก
มันนกบ่มันหยัง
ต้องถามยายเขียว ต้นนี้เหรอ
อ๋อ
โอ้ยตัวนี้ต้องเอาไอ้นี่มาขึ้นไว้ต้อง
หืม
ไอ้บวบ
เออนั่นแหละบวบในการเลยเนี่ย
เฮ้ย จอยบวบมือนั่นที่เป็นยายเขียว
เออ
นั่นแหละเรามาลงนี่
เมื่อวาน
ทางประมาณนี้
นี่ก็ตัวนี้ นี่ได้กินเลย
ต้นตายเนาะ
ดีกว่ายืนต้นตายชื่อ
โอ้บ่ได้ขึ้นสูงไปสิล่ะ
อ๋อก็พอได้อยู่
อือฮึ
ไม่สอยเขามีอยู่
เออ
นี่ตรงนี้ก็ได้ เออ โอ้ แค่หนึ่ง สองสามสี่นี่ก็ กินบหวานเอาไว้แล้วบัวหอม
อืม
ต่อจากต้นใหม่มาเขาก็มาเบิ่งโครงการเลี้ยงไก่เขาครับ
เออเลี้ยงไก่พร้อม
แม่นครับไก่บ้าน
ครับไก่ตีครับ
ไก่พื้นบ้านไก่ตี
ผสมผสานไป
ไก่ตีไก่ซ่อนนะครับเราพันธุ์ดีกอดีครับ
โอ้ ติดต่อได้นะไปเลยนะ <laughs> สินะ
คือดัง เราดังเขาครับ
เราดังของสอสุชาติครับ
สอนสุชาติ
ครับ เรานี่ เคยเราเงินแสนนะครับ
อืมไข่นี่หน่วยละ20,000
ขายกันยังบ่ทันได้ขายเลยครับพ่อขายครับตอนนี้ครับ
เออ
ก็จองไว้หลาย
ใส่ก็บ่เห็นจักตัว
ครับนี่แหละครับ
ยังบ่ทันเอาไปไล่เจียเฮียครับ
เลื่อนไปแล้วพูดแล้ว
อ๋ออ๋อมันไปหากินนั่นน่ะ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแว้า ต้มก็สิแซ่บแหม
ครับ เป็นได้ทั้งหลายอย่างนะครับ แล้วแต่เฮาที่จัดการสรรหา
ลาบก็ลาบ
แม่น
ได้ครับ
จับบ่ได้จับ
ตีลาบก็ได้ครับพวกนี้
หืม
ถ้ามีเงินไปตีเขานะ
<laughs> สู้เขาได้นะ
บ่เกี่ยวครับ ตีล้านก็ได้ครับ
เมื่อกี้นี่ยังบ่มีจักตัว ฮ้องแป๊บเดียวครับ เต็มลาน เอ้า ตายแล้วตัวนั้น
ฝนตกหนักเป็นหวัดบ่ เขาป้าผมเขาป้าผม
กำลังแซ่บเลยรุ่นนี้ <laughs> นุ่มเขียว
นุ่มเขียว นี่คือปลูกไว้ก็คือต้นไชยาครับ
ฮะ
ต้มไก่ต้มนี่แซ่บ
อ๋อ นี่ต้นผงชูรสที่เขาว่านะบ่
ต้นไชยาครับ
อ๋อ ที่ว่าใส่แทนผงชูรสที่เขาว่านะบ่
ผัดน้ำมันหอย กินกับน้ำพริก
ใส่ต้มไก่ได้บ่ ใส่ต้มไก่ได้บ่
ต้มไก่ก็อร่อยครับ
เออ เอ้า มันคือบ่คือกัน
มันมีคือเอิ้นว่าต้นตัวแม่
2,000 ครับ
อ๋อ ทางในมันใบงามกว่านะ
อันนี้ต้นตัวแม่ครับ มันใบสีน้อยๆ จังซี่ครับ
อันนี้ตัวแม่
ครับ ต้นตัวผู้
ตัวผู้ แขกมันสิน้อยกว่า
ครับ บัดนี้มันสิมีดอกออกเลยครับ เนี่ยต้นตัวเนี้ย
อ๋อ เดี๋ยว
ต้นตัวแม่มันสิมีดอกออก ต้นตัวผู้บ่ออก
ครับ
แต่ว่าคันต้นตัวผู้แล้วกินง่าย กินดี
เขาว่าประโยชน์หลาย แม่นบ่
ตัวผู้มันใบมันใหญ่ดี
เอ้า
ถ้าเป็นเงาะป่าบ้าใบเขา
เออ เป็น เอาไปลักดอกไม้มาได้มานี่
โอ้ ดอกชบางามครับ ชบา
อ๋อ ไปเก็บเอาอยู่เนี่ยนะ
แม่นครับ แม่น
เอาอีกครั้งนึงเป็นยังไงอะ
อยู่ในสวนของผมนี่แหละครับ
เออ สวนเจ้านี่มีหลายแนวเนาะ
โอ้ย หลายแนว อยากหยังกินหยังก็
หน่อมงหน่อไม้ก็บ่อึดเนาะ หน้านี้
หน่อมงหน่อไม้ก็ได้คือกันครับ
โอ้ย ไก่เนี่ย ไก่ยังตำ สงสัยหิวข้าว คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ละเนาะ
โอเคครับ
เอาจังใดเจ้าของสวน
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ เดี๋ยวจะมาชมกันใหม่ ความคืบหน้าของสวนของเรา
อัปเดตให้เบิ่งนะ
ครับผม ครับ
ครับผม
ครับ